ช้อปปิ้งเหรอคะ <laughs> โอ้ยปะปีไม่มีมาม่าเจอ่ะ เราจะถือพรหมจรรย์กันใน
ไม่มีเจ๊ก็กินโจ
ฤดู <laughs> ไม่มีเจอ่ะไล่ไหน เออไม่มีเจเลยว่ะ สรุปว่าไม่มีมาม่าเจ เดี๋ยวเราไปหา station ต่อไป อันนี้ก็เป็นห้องทานข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราลงมาทานที่นี่เหมือนเดิม ศรีราชานี่ก็เรามาพักที่เดิมนะคะ ก็คือแหลมทองเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ จริงๆครับเป็น service apartment ของชาวญี่ปุ่น work มาก เราก็มานี่ครั้งที่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วมั้ง happy มากชอบ ไปขึ้นห้องกัน ตอนนี้คุณผู้ชายก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว ไปเลยชั้นเดิมชั้นสิบแปด <laughs> ทุกครั้งที่มาก็จะ request ขอชั้นสูงสุดวิวฝั่งทะเลก็คือชั้นสิบแปดแอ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 ด ลิฟต์มาแล้ว ชั้นสูงสุดสิบแปดกดไปเลย นี่ผู้ร่วมคณะทัวร์ค่ะ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ครับ ไปเลย เปิดห้องเข้ามาทุกอย่างคุ้นเคย
ทุกคนรู้หน้าที่
มีซิงค์ มีครัว มีเวฟ มีเตา มีห้องน้ำที่แบ่ง shower กับ bathtub สุดยอด แล้วดูวิวครับ เดินออกไปเลย ก็เป็น living room มีห้องรับแขกดูทีวี แล้วก็มีประตูบานใหญ่ปิดไว้ เป็นห้องนอน ที่ วิวเมืองนะจ๊ะ เมืองแล้วก็ทะเลด้วยนะจ๊ะ ตรึ๊ด